ไฟท่วมเลย ไฟแตก ต้องพอแล้วต้องกินแอคก่อน เพราะเมื่อกี้มัน
วันนี้ มาใช้หนอนยาวนะครับ อืมยาว มาลองใช้หนอนยาวครับวันนี้ กับบ่อธรรมอ่ากับ กับบ่อเลี้ยงปลาเบญจพรรณ ค่อนข้างจะหาตัวยากนะครับบ่อเลี้ยงเพราะว่า มันเมื่อพื้นที่มันกว้าง โล่งหมดไม่เหมือน street มันแตกต่างกันครับ street ถ้าคนตี คนตีเหยื่อแม่นส่งเหยื่อแม่น ดูหมายเก่ง ค่อนข้างหาตัวได้ง่ายกว่า เยอะเลยครับ อย่างบ่อเลี้ยงอย่างเงี้ย เราไม่สามารถเลือกหมายได้เราต้องตีสุ่มเรื่อยไป อยู่ที่การเคาะ แล้วก็ จะเจอตัวปลาไหม ถ้าไม่เจอเราก็เดินหา เดินหาดูปลาขึ้นจิบ ปลาขึ้นจิบดูไม่ยากครับ ขึ้นมันจะมีวงน้ำ ปลาช่อนจะแตกต่างกับ เขย่าปลายคันแล้วก็หยุด ให้รู้สึกว่าตะกั่วมันอยู่กับ พื้นดินมาตลอดครับ แล้วก็ปล่อย อันนี้เป็นบ่อเลี้ยงนะครับเป็นบ่อหลังบ้านของผมเอง ก็คือว่าปลาเนี่ยก็มา ตามเครื่องสูบน้ำมาด้วยแล้วก็ เป็นปลาที่ผมไปตกสตรีท ตกกับน้องๆครับมาปล่อยไว้ วันนี้ก็ถือโอกาส ได้ตกดูไซส์กันด้วยแล้วก็ เนี่ยครับ ถือโอกาสได้เอาหนอนยาว มาเล่น ปลาแต่ละบ่อกินแอคไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยเวลาเราตีเราก็ดูครับ ว่าตรงไหนมันมีปลาขึ้น ช่วงนี้จะติดหนอนยาวหน่อยครับ เล่นได้สองวันวัน เล่นเมื่อวานวันหนึ่งวันแรกอ่าใช่เมื่อวานวันแรก แล้ววันนี้ก็เลยลองมาทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูกันครับ ตีไปครับนี้นั่งตี อ่า เมื่อกี้ step step แรกไม่กินใช่ไหมครับเราก็ลองเปลี่ยน step ดู กระชากเหมือนเดิมครับสักสองทีแล้วปล่อยจม อันนี้ก็มา เคาะหยุดครับเคาะเคาะเคาะหยุด นี่ครับ หยุด เคาะสั้นๆครับแล้วหยุด ลากมาช้าๆครับ เขย่าไปคันเรื่อยมาครับแล้วหยุด ปลาบอดต้องใจเย็นเลยครับ แล้วก็สลับมาเป็นแอคเดิมอะไรเงี้ยแล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนครับปลากัดแล้วครับ ปลากัดครับอันนี้ลากออกไปก่อนด้วยนะเนี่ยไผ่ยังไม่ขึ้นเลยแต่ไม่รู้ผมอ่าไผ่ขึ้นท่วมแล้วครับ นี่เดี๋ยวผมจะมาสับเลย นะ สับเลยครับ ไผ่เนี่ยครับมันสนุกตรงนี้ครับไผ่ท่วมเลยไผ่แตก เปิดเบรกน้อยไปเมื่อกี้ นะครับนะนะนี่ มาแล้วครับ หนึ่งแต้ม ตัวสวยเลยครับ ผมสังเกตดูมาสองวันแล้วนะครับว่า ปลาอ่าวันนี้วันนี้ดาบหน่อย เดี๋ยวขออนุญาตไปเอา gripper gripper อยู่ไหน ขอ ไผ่ท่วมเลย ไผ่แตกครับ อุ้ย น่าจะตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่ Yeah! โอ้ตัวนี้ สุดยอด แม่ โคตรใหญ่อะตัวเนี้ย มาได้ไงวะ ใหญ่มาก โหนะ ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ มาได้ไงเนี่ยโหสู้อย่างมันอะ โอ้ย นี่ดูตัว โลกว่าวะเนี่ย ถึงว่ากุ้งที่ปล่อยไว้ไปไหนหมด นี่ นะดูตัว ใหญ่แค่ไหนอะ โอ้โหตัว ใหญ่จริงไม่เคยเจอแบบนี้เลยนะ นะครับใหญ่มาก นี่ครับหนอนยาวหายไปไหน เดี๋ยวดูก่อน อ๋อหน้าปาก นี่ครับ โอ้โห โลขวาเนี่ยตัวเนี้ย โลเต็มที่โลหนึ่งอะ โลหนึ่งนะครับ ปล่อย เอามาจากที่ไปตกสตรีทนะครับเอามาปล่อยไว้ ปลานิลมันจะกวนเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเลี้ยงปลานิลเป็นหลัก ครับ นี่ครับก็ยังใช้ได้ดีครับ action นี้ สำหรับหนอนยาวนะครับ กระดกปลายคันตั้งคันขึ้นกระดกปลายคันม้วนมาเรื่อยๆผมจะใช้แอคเนี้ยครับบ่อยครั้งและได้ตัว ปล่อยจมนะครับ แล้วก็หยุดแป๊บนึงแล้วก็ กระแทกแรงสักทีสองที แล้วก็ เคาะครับ กัดแล้วครับ แต่เรายังไม่เห็นตัวปลานะ โอ้โหไผ่ท่วมเลยอยู่ไกลด้วย นี่ครับรักมันรักกินครับนี่ รักกินครับนะ ขุดแล้วครับ ไม่รู้นะนะเห็นหรือเปล่านู่นไผ่ท่วมเลย เนี่ยเสน่ห์ เสน่ห์ของเท็กซัสริกมันเป็นอย่างเงี้ยครับ เนี่ยไผ่ท่วมเลยครับนะตัวใหญ่ด้วย พอมันรู้สึกว่ามันตึงปากนะมัน มันนี่เลย มันวิ่งสวนออกเลยครับ ไม่รู้นะนะเห็นเปล่าโอ้โห น่าจะตัวใหญ่ รู้สึกจากการสู้ของปลา ไม่รู้เบ็ดจะง้างหรือเปล่า น่าจะตัวใหญ่ครับนะ โอ้ยดึงเบรกออกครับน่าจะตัวใหญ่ ตัวใหญ่นะเนี่ย
Yeah!
โอ้สู้มันมากตัวนี้ โอเค ตัวไซส์พอใช้ได้ครับ โหแต่ มัน มันสู้ มันสู้นึกว่าตัวใหญ่กว่านี้ ไม่อ้าปากซะด้วย อ้าปาก พันยาว ก็สเต็ปที่ใช้นะครับ ตีลงไป อ่าแล้วก็ยกแรงๆทีสองทีครับแล้วปล่อยจมแป๊บหนึ่ง แล้วก็ลาก แบบกอมาเบาๆกับพื้นดินครับตะกั่วให้มันกองพื้นดินมาแล้วเขย่าคันเบาๆตึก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 แล้วก็หยุด แล้วก็ กอมาเบาๆแล้วเขย่าคันตึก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 ให้หนอนมันขยับอะครับ ให้หนอนมันขยับหัวขึ้นยึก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  วิธีการเกี่ยวเหยื่อหนอนยาวนะครับ ก็ปกติเลยครับ ก็เกี่ยวหัวปกติเหมือนหนอนสั้นนะครับ ฝังเบ็ดลงไปปึ๊บแล้วบิด นะครับแล้วก็วัดเอาเล็บ เอาเล็บ จิกไว้ทำสัญลักษณ์ว่าเออตรงนี้คือโค้งมันพอดีแล้วก็พลิก ก็ฝังเบ็ดนิดนึงนิดเดียวพอ นี่ครับมันก็จะออกเป็นทรงนี้ ทรงนี้ หนอนยาวครับ ไปหาผลงานกันต่อครับ กอพื้น ให้ตะกั่วรู้สึกว่ามันเราจะรู้สึกได้ถึงมือเลยครับว่าตะกั่วมันติดพื้นมาครับ เราก็เขย่า หมุนเบาๆเขย่าเขย่าเขย่า แล้วก็หยุด ให้หัวเหยื่อมันกระดกตึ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 กเนี่ยครับมาเรื่อยๆ อันนี้ก็แอคหนึ่งที่ใช้ได้ดีสำหรับบ่อนี้ไม่รู้บ่ออื่นเป็นไงนะครับ ปลากัดแล้วแน่เลยตรงนี้ แต่ไพ่ไม่ไม่ขึ้นอ่ะอ๋อขึ้นแล้วขึ้นแล้วเฮ้ยปลาไปแล้วไปแล้ว ไพ่ยังไม่ขึ้นเลยเนี่ย ปลาอะไรไม่รู้ กลัวจะเป็นปลานิลเหลือเกินครับ ผมว่าน่าปลานิล Yeah! ปลานิลด้วย ไพ่ไม่ขึ้น โอ้โห ไม่อยากจะวัดแล้วนะ นี่ครับปลานิล นี่ครับปลานิล ผลงานหนอนยาว ก็มีให้เห็นครับปลานิล เปิดเลยเดี๋ยวขออนุญาตล้างก่อน ไม่อยากวัดเลยกลัวมันปากมันเจ็บครับแล้วมันไปกินอาหารลำบาก อุ้ย ขาดเลย โหแต่มันกัดแน่นเลยครับ นี่ครับปลานิล ปล่อยจม ครับเหมือนปลาช่อนกัดครับ แต่ไพ่ไม่ขึ้นเลยเอาขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราก็หาเลย ต้องเอาแล้วครับต้องชิงวัดก่อนแล้วเพราะเมื่อกี้มันเหมือนรู้ตัวแล้วว่า ว่าไอ้นี่ หนุนไพ่ขึ้นครับมันสนุกแบบนี้ครับ เราต้องชิงวัดมันก่อนเพราะเราเก็บสายมาแล้วเหมือนมันรู้ตัวว่ามันติด มีอะไรติดปากอยู่ครับ นี่ครับ โอเค มีตัวปิดคลิปแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับนะนะ ใครจะเอาเทคนิคนี้ไปใช้ก็เอาไปได้นะครับไม่หวง อุ้ยเหยื่อขาดเลย โอ้ยเข้าตาเลยดิ โหเรียกจะปล่อยดีจะเข้าตาเลย นี่ครับได้มาจากคลองก็ประมาณนี้ครับ โอ้ย โอ้ย โอเคนะครับนี่ เป็นหนอนยาวนะครับกระเด็นมานี้ละ นี่ โอเค วันนี้ก็ พอแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับนานา ท่านใด วันนี้ Keng Street Fishing ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ